สวัสดีครับ สิ้นเดือน เดือนอะไรเนี่ยเดือน10เดือนอะไรวะ ตุลานะครับ อ๋อพรุ่งนี้สิ้นเดือน31 30ตุลาครับ ก่อนจะสิ้นเดือน1วันวันนี้มีพัสดุมา
31
เอาละมันนี้ชักเม็ดนะบอ
เออ
โอ้เออแมนเออในประเทศนี้หมูชักเม็ดพูดว่าถึงแม่นว่ามันเกี่ยวสิ้นเดือน
เว้าเถอะ
สิ้นเดือนตุลานะครับวันที่31วันนี้ก็ มีมา เยอะอยู่นะ1 2 3 4 4กล่องนะครับแต่ว่าแกะเนี่ย คงไม่ทันนะครับแต่ก็ได้แจ้งลูกค้าไปแล้วว่าพี่ครับช่วงนี้คิวมันยาวนะครับเดี๋ยวถ้าได้ผมเริ่มได้เช็คได้ทำเนี่ยผมจะแจ้งนะครับแต่วันนี้ ก็ทำออกไปประมาณ 5-6 เครื่องแล้วนะครับ ทำอยู่นะแต่ว่าคิวมันแน่นมากนะครับแต่จะแกะหมดคงไม่ไหว ก็ขึ้นคิวของพี่เทพนะครับจาก กรุงเทพมหานครนะครับเป็นตัว controller นะฮะ ตัวนี้จะเป็น controller S9 ครับเราก็ยังรับซ่อมอยู่เหมือนเดิมนะ S9 แล้วก็ A1 S9 A1 มี มากพอสมควรเกือบ30 ใบนะครับตัวนี้ก็เป็น พี่ชาย ที่ส่ง controller มาให้ดูตั้งแต่เรา เริ่มเปิดรับซ่อม controller ก็ตั้งแต่รุ่น เป็นต้นมานะครับก็เป็นพี่เทพนี่แหละนะครับที่เป็นลูกค้า ในส่วนของงาน controller ประจำนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้น controller ให้ ส่วนอีก 2-3 ลังนะครับขออนุญาต เดี๋ยวเอาไว้ก่อนขออนุญาตไว้ก่อนนะครับไม่ทันจริงๆก็ตัวไหนที่เสร็จแล้วทันก็จะ ทยอยขึ้นให้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับลังหนึ่งเลยโอเคนะครับเดี๋ยวรออัปเดตงานต่างๆในเพจแล้วกันนะครับผมก็ทำคลิปออกมาได้ 2-3 คลิปแล้วแหละแต่ยังไม่ได้มีโอกาสได้โพสต์นะครับจะเป็นคลิปเกี่ยวกับ งานซ่อมแหละนะครับ พาทุกคนมาดูวิธีการตรวจเช็คนะครับแต่มีเวลาก็จะได้ทำให้แต่ส่วนมากก็จะเป็นคลิปแนวถ่ายรูป ไม่ใช่เป็นคลิปโพสต์แนวเป็นรูปภาพนิ่งแล้วก็อธิบายจะเป็นส่วนใหญ่นะครับเนื่องจากว่า ภารกิจรัดตัวนะครับมันทำไม่มีเวลาไปทำคลิปให้เลยนะ โอเคครับขอบคุณสำหรับการ support ด้วยมานะครับสำหรับพี่ๆทุกคนครับผมสวัสดีครับ